ผมเป็นโรคหูรูดไม่ดี
หืมไอ้แก่ก็ตดเหรอเนี่ย
ตาขอโทษจ้ะตาเป็นคนขวัญอ่อนตกใจง่ายแล้วเวลาที่ตาตกใจตาจะต้องตดแตก
แกจะทำอะไรอะ
เอามา
หยุดนะเว้ยแกจะขโมยกระเป๋าผู้หญิงคนนั้นไอ้คนไม่ดี ปล่อยเลย
แกทำอะไรแกแกตดไหนแกจะฆ่าฉันเหรอ
แต่ลุงช่วยหนูนะ
แล้วใครขอให้แกช่วยไม่ทราบถ้าช่วยแล้วตบแบบนี้ทีหลังไม่ต้องเสือก
อย่าเพิ่งออกมานะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไหนบอกมาสิ นี่ลุงกบไหนบอกว่าผ่านห้องน้ำแล้วไงทำไมไม่กินขี้อยู่
แต่ผมทำแล้วจริงๆนะครับพอดีลุงเหนื่อยก็เลยทำไปตดไปแต่ห้องน้ำอ่ะสะอาดจริงๆนะครับ
สะอาดยังไงถ้ายังมีกลิ่นอยู่เนี่ยเท่ากับจะไม่ได้ทำ
ผู้จัดการคะอย่าว่าอะไรลุงกบเลยนะคะลุงกบเขาน่าจะไม่มีปัญญาทำงานพวกนี้หรอกค่ะ
ใช่ค่ะเพราะลูกกบทั้งแก่ทั้งหูรูดไม่ดีไม่มีใครอยากช่วยหรอกค่ะผู้จัดการควรไล่ออกได้แล้วนะคะ
ไม่นะบาสฉันเป็นพ่อแกนะ
ผมขอโทษนะพ่อ ผมขอไล่พ่อออก เอ้ยใจเย็นก่อนพ่อใจเย็นก่อนพวกผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ได้พ่อออกก็ได้แต่พ่อหยุดตดก่อนได้ไหม พ่อเห็นไหมพ่อทำอะไรลงไปเนี่ย
พ่อไม่อยากมีรูแล้วลูกทำยังไงก็ได้ที่ให้พ่อไม่มีรูอีกต่อไปอ่ะ
ผมมีวิธีทำให้พ่อไม่มีรูตูดอีก
บาส บาสอยู่ไหนแล้วลูกพ่อกลัว
ผมขอโทษนะพ่อ ลำพังตัวผมคนเดียวเนี่ยก็ลำบากมากพอแล้ว แล้วพ่อเป็นภาระอีกผมคงตายแน่ๆ จัดการได้แล้ว
นี่ แกเป็นใครอ่ะฉันกลัวนะ
ฉันไม่ทำอะไรแกนะแล้วฝากไปบอกลูกแกด้วยนะว่าฉันอะทำไม่ได้
ลูก บาสอย่างนั้นเหรอ บาส
พ่อ ทำไมยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
แกจะทำอะไรกับฉัน
คือว่า ผมคอยช่วยพ่อต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะ เราตัดพ่อตัดลูกกันเถอะผมขอโทษ
ไม่นะบาสบาสไม่นะ
รับผมไปเลี้ยงไหมครับ
ฉันอยากได้พ่อแปลกๆที่ไม่เหมือนใครอะค่ะ
งั้นก็ต้องผมเลย ผมปอกกล้วยได้
ผมตดได้ตลอดเวลา แต่คุณคงไม่ชอบคนแก่ที่หูรูดไม่ดีแบบผม
โอ้โหไอ้แก่ตดเข้ามาได้ไงวะเหม็นก็เหม็น
โอเคค่ะ งั้นฉันเลือกคุณ
จริงเหรอครับ
โอ้ยประสาทกลับ
ถ้าคุณลุงไม่รังเกียจ ฉันขอเรียกคุณลุงว่าพ่อได้ไหมคะ
ได้จ้ะลูก
ฉันตามหาคุณมานานแล้วค่ะกบ เดี๋ยวลูกค้าหลับตาเลยนะคะ ฉันจะเป่าผมแล้ว เอาเลยค่ะพ่อ พอแล้วค่ะพ่อ โอเคแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ในที่สุดพ่อก็ได้ใช้ความหูรูดที่ไม่ดี ให้มีประโยชน์สักทีเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ได้คุณมาฉันจะได้ประหยัดค่าไฟด้วย